พ่อหนูเก่งที่สุดในโลก เก่งกว่าก็อดซิลล่า เก่งกว่าซุปเปอร์แมน หนูรักพ่อที่สุดในโลก พ่อหนูเก่งมากๆ พ่อหนูคนดีที่สุด
อ้อมกอดที่คุ้นเคย อบอุ่นทุกคราวที่สัมผัส ปิดตายังรู้เลย สัมผัสนั้นเต็มด้วยความรัก เฝ้าคอยดูแล คอยห่วงใยและทำทุกอย่างให้เรายิ้มได้ แม้ตอนที่ร้องไห้ รักรักรักพ่อที่สุดเลยพ่อของหนูคนดีที่สุด เป็นที่หนึ่งเลยรักรักรักพ่อที่สุดแล้ว มากกว่าฟ้ามหาสมุทร พ่อหนูเก่งที่สุดในโลกรักรักพ่อที่สุดเลยพ่อของหนูคนดีที่สุด เป็นที่หนึ่งเลยรักรักรักพ่อที่สุดแล้ว มากกว่าฟ้ามหาสมุทร พ่อหนูเก่งที่สุดในโลก พ่อหนูเก่งที่สุดในโลก พ่อหนูเก่งที่สุดในโลก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับป้าเล็กฝันเด่นจันยาธนากรนะครับป้าของน้องฮานินี่เองกับรายการพ่อหนูเก่งที่สุดในโลก อะไรนะ เสียงดังไปเหรอ คุณผู้ชมครับ ผมได้อ่านบทวิจัยบทหนึ่งนะครับของประเทศเนเธอร์แลนด์เขาบอกว่าเด็กที่อยู่ในวัยเรียนนะครับ เรียนหนังสืออยู่ แล้วก็มีการออกกำลังกายด้วยเนี่ยนะครับ จะทำให้เด็กเหล่านี้มีคุณภาพในเรื่องของการเรียนหนังสือดีขึ้น เก่งขึ้น และที่สำคัญจะไม่ป่วยบ่อยๆด้วย ฉะนั้นทางประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ลองเอาไปใช้ดู เขาบอกว่าได้ผลนะครับ คุณภาพของเด็กเก่งขึ้นเยอะเลยใช่ไหมฮันนี่เรียนเก่งขึ้นไหมคะ
ไม่ใช่หรอ ไม่รู้
โอ้ออกกำลังกายยัง
ยัง
ยังอีก วันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้บอกอะไรให้ก็ไม่ทำเลย ฉะนั้นนะครับลูกๆของเรานะครับ อย่าอัดในเรื่องเรียนอย่างเดียว ให้เขาทำกิจกรรมออกกำลังกาย ให้เขาวิ่งเล่น ให้เปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้นด้วยการออกกำลังกายบ้างนะครับ อย่ากลัวเขาจะล้ม กลัวเขาจะเจ็บ กลัวเขาจะป่วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องมีบ้าง แต่เพื่อสุขภาพที่ดีของเขาครับ เอ้า วันนี้ไฮไลท์ของเรามีอะไรบ้าง มาดูกันเลยดีกว่า ดูอะไร ดูอะไร โอ้แมลงจะเห็นไหมเนี่ย
พ่อหนูเก่งที่สุดในโลกวันนี้ บ้านใครมีเก้าอี้ตัวเก่าแล้วอยากแปลงโฉมให้เก้าอี้สวยเหมือนใหม่พ่อเล็กมีวิธีทำเองได้ง่ายๆมาฝาก และในช่วงเก่งเที่ยวๆพ่อเล็กจะพาไปพบกับความน่ารักของเจ้าปลาโลมาที่แสนฉลาด และในช่วงเก่งอนามัยมาดูกันค่ะว่า จะทำยังไงถ้าหากลูกๆของเราได้รับสารพิษเข้าไปในร่างกาย น่าสนใจมากๆอย่าพลาดนะคะ
พ่อหนูเก่งที่สุดในโลก
ช่วงเก่งบ้านหนู
เก่งกว่าก็อดซิลล่า เก่งกว่าซุปเปอร์แมน หนูรักพ่อที่สุดในโลก พ่อหนูเก่งมากๆ พ่อหนูคนดีที่สุด
ฮันนี่ โอ้โห ฮันนี่ ฮันนี่ ป้าทำหกหมดเลยทำไงดีอะ ฮันนี่ทำหรือป้าทำ
ป๊าทำ
เอ้าแต่ป้าเห็นฮันนี่ทำนะมานี่สิ มานี่เร็ว เนี่ยเลอะหมดเลยทำไงดีอะ ถอนหายใจเลยเหรอไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมครับเพราะว่างานนี้เนี่ยเรามีวิธีทำความสะอาดผ้าที่มีรอยเลอะอย่างนี้งานนี้ ไม่โดนแม่โบดุแน่นอน ทำกันดีกว่า ไม่ยากเลยนะครับถ้าเกิดว่าเลอะแบบนี้เริ่มต้นด้วยการเอาทิชชู่เนี่ยซับมันก่อน ซับไปเรื่อยๆแล้วทีนี้ ฮันนี้เอาแป้งมาให้ลูกเอาแป้งมาให้ป้าเราตกใจเอาไม่ได้แล้ว
ให้
นี่
ฮันนี่ตกใจหมดเลยอ่ะ
มันเลอะเงี้ยเพราะ
ให้เต้นแขนตกถอน
อุ้ย มันเลอะเงี้ยมันเป็นเพราะอะไรนะ เพราะอะไรนะอุบัติเหตุใช่ไหม
ใช่
แก้ไขได้ใช่ไหม ทีนี้นะครับเราก็เอาแป้งเด็กเนี่ยแหละครับเทลงไป เทลงไปเพราะว่าแป้งเนี่ยจะสามารถดูดความชื้นของน้ำที่เราทำหกไว้ขึ้นมาอยู่ที่ตัวแป้งแล้วทีนี้ก็ทำไงดีอะ ยังใช่ไหม แห้งยัง มา
อะไรโอ้ย
ทำไมอะคะเอาขึ้น
ดูสิมือเป็นรอยหมดเลย
เดี๋ยวเอาเครื่องดูดฝุ่นดูดดีกว่า ช่วยกันไม่ได้ดูดมือนี่ ดูดผ้านี่ อ่ะ ยัง มีรอยอยู่เลยฮะนี้ ทำไงดีอะ ถ้าเกิดอันนี้ยังไม่ได้ ฮะนี่ใช้เป่าเลยเหรอ
อะไรยังไม่ออกเลย
นี่ใช้น้ำสบู่ดีกว่าเดี๋ยวเรามาใช้น้ำสบู่อีกรอบหนึ่งดูซิว่าจะออกหรือเปล่า กับแปรงเก่าๆที่เราไม่ได้ใช้แล้วโอเค ถ้าเกิดแป้งยังไม่ได้ผล โอเคเราก็ต้องใช้สบู่ผสมกับน้ำแต่ไม่ต้องผสมเยอะเอาแบบอ่อนๆก็พอแล้วก็ใช้แปรงสีฟันเก่าๆเนี่ยถู นี่ ตอนนี้เราก็ แปรงถูไปเรื่อยๆแล้วก็กลับไปสู่
สะอาดอยู่นี้เลย
ครับ โอ้ยกว่าจะจบเรื่อง แล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาสู่ขั้นตอนแรกก็คือเอาแป้งเด็ก ลงไปอีกรอบนึง โอ้โห และเนื่องด้วยว่านะครับเก้าอี้4ตัวนี้อยู่กับบ้านผมมาถึง7ปีเลยทีเดียวฉะนั้นแต่ละตัวก็จะมีรอยเลอะเทอะเต็มไปหมดเลยและยิ่งเจอรอยใหม่ๆแบบนี้โอกาสที่จะต้องทำมันใหม่เนี่ยมีมากเลยครับวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนผ้าอุ้ยผ้าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเลอะอีกเปลี่ยนทั้งทีเปลี่ยนหนังไปเลยดีกว่า
หลังจากทำความสะอาดเบาะผ้าแล้วก็สะอาดเรียบร้อยค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังพ่อเล็กเขาก็มีวิธีค่ะ เบาะผ้ากับเบาะหนังก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะคะ เบาะผ้าจะทำความสะอาดยากกว่าเบาะหนัง และอาจจะอมฝุ่นหรือว่ามีกลิ่นอับได้ แต่ก็มีข้อดีตรงที่มีลวดลายผ้าให้เลือกเยอะและราคาถูกกว่าเบาะหนัง ส่วนเบาะหนังทำความสะอาดได้ง่าย หากมีน้ำหกใส่ก็เช็ดออกได้สบาย หนังก็มีหลายแบบค่ะ ทั้งหนังแท้หรือว่าหนังเทียม ถ้าเป็นหนังแท้ก็จะมีราคาสูง ใครชอบแบบไหนก็เลือกเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะคะ
เข้าสู่บรรยากาศการ DIY <laughs> ก็มีอุปกรณ์ไม่เยอะครับก็คือมีไขควงก่อนเราต้องดูก่อนว่าโต๊ะที่บ้านของเราเนี่ยน็อตที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นแบนหรือว่าเป็นสี่แฉกนะครับก็เลือกขนาดให้เหมาะสมถ้าว่าขนาดมันเล็กเกินไปหรือว่าใหญ่เกินไปเนี่ย มันไม่เหมาะสมก็จะทำให้หัวน็อตเนี่ยมันเสียหายได้แล้วก็มีแม็กแบบนี้ตัวใหญ่ เพื่อจะยึดติดไป มี กรรไกร ปากกาเมจิกและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ นี่ หนังที่ผมบอกที่เตรียมไว้ คือเฟอร์นิเจอร์ที่บ้านมันจะเป็นแนวสีแบบ earth tone เป็นแบบว่าทึมๆ เริ่มต้นด้วยการ ถอดก่อน ขั้นตอนต่อไปทีนี้เราก็ต้องวาดแบบเนื่องด้วยว่าเราเป็นมือใหม่ ฝีมืออาจจะไม่เท่ากับพวกช่างฉะนั้นเราควรจะเผื่อหรือเหลือไว้ เหลือดีกว่าขาด นี่ไงแอนแอนโอเคไหมเรามาประกอบกันดีกว่าตอนนี้เสร็จแล้วด้านหลังไม่เป็นไร นี่ อาจจะดูแบบ ไม่ค่อยฝีมือหน่อยแต่ครั้งแรกนะความสุขของกะทิ โอเคนะ พอได้ เหลืออีก3ตัว เสร็จและเก้าอี้แต่เหลือหนังอยู่ฉะนั้นเราจะต้องใช้ทุกอย่างให้คุ้มค่าที่สุดเดี๋ยวเราจะทำเป็นพวงกุญแจเล็กๆน่ารักน่ารักดีกว่าเอาไว้ห้อยพวกกุญแจบ้านอะไรพวกนี้ ก็จะเอาเศษหนังที่เหลือเนี่ยมาตัดจะเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่แต่ผมกะว่าเอาง่ายๆสุดเลยเอาเป็นรูปหัวใจแล้วก็มีพวกเศษผ้าที่ผมมีซื้อเก็บไว้มาทำให้มันดูสวยงามมากขึ้นลองดูนะครับว่าจะออกมารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ หลังจากที่เราทากาวไปเรียบร้อยแล้วก็รอมันสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดแปะเลยเนี่ย ไม่รู้นะช่างเขาบอกมาว่ามันจะติดไม่ดีแต่ถ้าเกิด ทิ้งไว้หมาดๆแล้วค่อยมาประกบกันมันจะแน่นมาก เรียบร้อย นี่ แทนที่มันจะเป็นหนังแบบข้างหลังขาวๆงี้ใช่ป่ะมันก็ไม่สวยใช่ไหม แล้วก็มาแปะ เห็นไหม เดี๋ยวตัดให้ได้3อันแล้วค่อยมาตอกหมุดกัน นี่ไง เท่ไหม เท่ป่ะ เนี่ยซื้อมาจากฝรั่งเศส <laughs> ทำเมื่อกี้เลย
พ่อหนูเก่งที่สุดในโลก เก่งกว่าก็อดซิลล่า เก่งกว่าซุปเปอร์แมน
รักรักรักพ่อที่สุดเลยพ่อของหนูคนดีที่สุด
สนับสนุนโดยน้ำรสผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวตราโมกุโมกุ
คุณผู้ชมครับโลกใบนี้ถือว่าเป็นโลกที่ใหญ่มากๆเลยมีเรื่องราวต่างๆเราให้เราไปเรียนรู้ใช่ไหมนะครับและที่สำคัญเมื่อลูกของเราเริ่มที่จะโตมากขึ้นโลกทัศน์ก็ต้องเปลี่ยนไปมุมมองก็จะเปลี่ยนไปด้วยฉะนั้นการพาลูกของเราไปเที่ยวถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยฉะนั้นวันนี้นะครับในช่วงเก่งเที่ยวจะพาลูกของเราไปเที่ยวที่ไหนต้องมาดูกันครับรับรองว่าเปิดหูเปิดตาเปิดใจอย่างแน่นอน
ช่วงเก่งเที่ยวเที่ยว
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูโลมาโชว์กันนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่พัทยาดอลฟินเวิลด์แอนด์รีสอร์ทนะครับผมเคยพานี่มาหนึ่งครั้งนะครับโอ้โหหานี่ชื่นชอบมากเลย เห็นโลมาเล่นโชว์ต่างๆนะครับและวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมมาเห็นด้วยตาคุณเองเลยเผื่อวันหยุดนะครับก็จะได้พาลูกๆของเรามาสนุกสนานมาดูความสามารถของโลมากันนะครับวันนี้จะเป็นอย่างไรมีอะไรที่ดีบ้างรับรองว่าสนุกแน่ครับ จะเริ่มแล้วครับโชว์ ดูกันเลยดูกันเลยงานนี้สนุกสนานครับเด็กๆชอบ จะเห็นได้ว่าโลมาที่มาโชว์ที่นี่นะครับหน้าตาไม่เหมือนกันเพราะว่าเป็นคนละสายพันธุ์กันนะครับคือโลมาสายพันธุ์ปากขวดและก็มีโลมาพันธุ์หัวบาตรโลมาพันธุ์ปากขวดจะมีสีน้ำเงินเข้มอมเทาหรือบางครั้งก็จะมีสีอมชมพูตรงบริเวณท้องพบได้แถวทะเลอ่าวไทยและอันดามันครับ ส่วนโลมาหัวบาตรหรือว่าที่เรียกกันว่าโลมาอิราวดีค้นพบในลุ่มน้ำอิราวดีครับประเทศพม่านี่เองเดิมเรียกกันว่าโลมาหัวหมอนเพราะว่ามีรูปร่างใหญ่กลมคล้ายกับหมอนหนุนลำตัวจะมีสีเทาอมฟ้าบางตัวก็มีสีดำเทาอมฟ้าท้องสีจางมีรูหายใจอยู่บนหัวครับ คุณผู้ชมครับมีบทวิจัยออกมานะครับว่าโลมาเนี่ยมีมันสมองนะครับเท่าๆกับเด็ก5ขวบเลยนะครับฉะนั้นเหมาะมากๆเลยการที่มนุษย์อย่างเราเนี่ยจะนำเขามาฝึก เพื่อจะโชว์ทำการแสดงต่างๆให้เราได้รับความบันเทิงใจกันและสำหรับที่นี่นะครับนอกจากจะได้ดูโชว์แล้วเขายังได้ให้คนอย่างเราเนี่ยครับได้สัมผัสใกล้ชิดกับโลมาเลยนี่อย่างเงี้ยอย่างเด็กน้อยนั่นเห็นไหมครับ ขี่โลมาได้ด้วย น่ารักมากเลยนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งนะครับเวลาที่เขาฝึกโลมากันเนี่ยอย่างที่ผมเห็นไหมครับคุณผู้ชมก็เห็นเขาคือใช้ ท่าทางต่างๆบางทีก็กวนน้ำก๊อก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 บางทีก็ใช้เสียงด้วย นะครับทั้งหมดทั้งท่าทางทั้งเสียงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าใครจะทำแบบนั้นเหมือนถูกต้องแล้วมันจะมานะครับมันอยู่ที่ความคุ้นเคยของโลมากับผู้ฝึก อย่างเนี้ยครูฝึกใช่ไหมครับเขาทำปุ๊บโลมามาเลยแต่ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาเนี่ยตบให้ตายตบให้มืออย่างเงี้ย ก็ไม่มามันอยู่ที่ความคุ้นเคย นอกจากที่นี่จะมีโชว์โลมาแล้วนะครับยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวมีทั้งยิงปืนขี่ม้าปีนหน้าผาจำลองและบันทึกภาพความประทับใจที่เมืองคาวบอยให้สนุกกันไปทั้งครอบครัวกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่ามาที่นี่ที่เดียวมีกิจกรรมให้ทำกันคุ้มเลยนะครับ มาที่นี่นอกจากจะได้ดูโชว์ปลาโลมาแล้วนะครับเราก็ยังได้ทำกิจกรรมอื่นๆมากมายหลายคนชื่นชอบครับกับการขี่ม้าชมเมืองคาวบอยแบบนี้และนอกจากนี้ยังมีสนามยิงปืนมีปีนผาจำลองมีว่ายน้ำกับโลมาแล้วก็มีอะไรร้านค้าร้านขายเต็มไปหมดบรรยากาศเหมือนกับ ตกไปอยู่ในยุคของ 70 80 90 40 <laughs> เอาล่ะยุคนั้นน่ะรับรองสนุกสนานครับ ว่าแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆกับม้าพาหนะคู่ใจของผมครับหนึ่งแรงม้า เฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ยนี่ เฮ้ย เสียดายแทนฮานี้จริงๆเลยนะครับติดเรียนไม่งั้นน่ะได้มาเจอความน่ารักของโลมาเป็นครั้งที่2แน่ๆเลยนะครับและคุณผู้ชมนะครับอย่าลืมถ้าเกิดมีเวลาว่างก็พาลูกสุดน่ารักสุดซนของเรานะครับมาดูความสามารถของโลมากันได้นะครับที่นี่ไม่ยากครับมาใกล้นิดเดียวเองนะครับเก่งเที่ยวครั้งต่อไปนะครับจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนั้นนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดรับรองว่าสนุกสนานพ่อลูกยิ้มแป้นกันเลยทีเดียวแต่ตอนนี้ต้องขอตัวไปโชว์อื่นนะครับเพราะว่าลูกค้ารอดูเยอะมากเลย
รักรักรักพ่อที่สุดเลยพ่อของหนูคนดีที่สุด
พ่อหนูเก่งที่สุดในโลก เก่งกว่าก็อดซิลล่า เก่งกว่าซุปเปอร์แมน หนูรักพ่อที่สุดในโลก
เอาฮันนี้
พ่อหนูเก่งมาก
ยังไม่ต้องเข้ามานะลูกเดี๋ยวรอนะแป๊บนึงป๊ากำลังพ่นสเปรย์สีอยู่มันอันตรายป่ะโอเคไปอยู่กับแม่ก่อนนะโอเค แหมคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับอยากจะพูดถึงเรื่องสารเคมีต่างๆที่อยู่ในบ้านโดยเฉพาะพ่อคนเก่งอย่างเราครับทำนู่นทำนี่พ่นนู่นพ่นนี่อาจจะส่งผลต่อตัวลูกน้อยเราได้อย่างสีสเปรย์นี้นะครับถ้าเกิดฮานิวิ่งมาโอกาสที่เขาจะสูดดมเข้าไปก็ทำให้เกิดอันตรายต่อตัวฮานิหรือว่าลูกของคุณได้ด้วยวันนี้นะครับเราจะมาคุยกับคุณหมอกันว่าวิธีการดูแลลูกของเราให้พ้นจากสารเคมีมีวิธีอย่างไรกันบ้างรับรองปลอดภัยครับ
ช่วงเก่งอนามัย
เราสามารถรับสารเคมีได้จากทางใดบ้าง ก็ ที่เจอบ่อยก็คือทางรับประทาน โดยเด็กเผลอรับประทานเข้าไปเข้าใจผิดคิดว่าเป็นอย่างอื่น หรืออยากรู้อยากเห็น ทางการสัมผัสก็ได้นะครับ สูดดมก็ได้ บางสารก็มีผลต่อระบบประสาท นะครับ บางสารก็มีแค่อาการผื่นคัน หรือว่า ทำให้มีอาการท้องเสีย มีอาเจียน มีซึม มีน้ำลายฟูม มีได้หลายแบบ ถ้าเราเห็นเนี่ยนะ ต้องรีบมาเลยนะหรือว่าแก้ไขเบื้องต้นไม่ต้องรอให้มีอาการ ยกตัวอย่างเช่นถ้าทานแล้วเอ๊ะอยู่ๆทำไมเด็กมีน้ำลายฟูม มีอาการปวดท้องมาก มีอาเจียนมาก ท้องเสียมาก ให้สงสัยไว้ก่อนเขาไปทานอะไรผิดมาหรือเปล่า หรือว่าไป อยู่ๆทำไมมีผื่นขึ้น เขาแพ้อะไรหรือเปล่า หรือว่า อยู่ๆทำไมซึมลงหรือปากเขียว เขาไปสูดดมอะไรผิดหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วการเลี้ยงเด็กเนี่ยก็ควรจะต้องอยู่ในสายตาตลอด วัตถุมีพิษหรือว่าสารเคมีหรืออะไรที่ไม่ใช่อาหารนี่ต้องเก็บให้มิดชิด หรืออย่าอยู่ในภาชนะที่เด็กจะสับสนว่าเป็นของกินได้หรือเปล่า อย่างบางคนเนี่ยเอาน้ำยาปรับผ้านุ่ม ซึ่งแบ่งใช้เนี่ยมาใส่ในขวดน้ำแล้วก็วางไว้ใกล้ๆโต๊ะอาหาร พอเด็กวิ่งมาเหนื่อยๆก็จับซด อันนี้ก็เคยเจอมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เด็กเข้าใจผิด คือสิ่งแวดล้อมของเราไม่ปลอดภัย
และถ้าเกิดว่าลูกเราเนี่ยโดนสารเคมีหรือว่าสารพิษไปแล้วเราจะมีวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างไรกันบ้าง ต้องมาดูกันครับ
การปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับผู้ถูกสารพิษ ก็ พยายามเอาสารพิษออกจากร่างกาย ถ้าเป็นการกินก็พยายามให้เขาอาเจียน การล้วงคอคือเอานิ้วไปแตะที่โคนลิ้นหรือว่าใช้ช้อนแตะที่โคนลิ้นเนี่ยก็จะทำให้เด็กคลื่นไส้อาเจียน แต่มีข้อแม้ว่าถ้าเด็กไม่รู้ตัวสลบไปแล้วเงี้ยอันนี้ห้ามทำเพราะจะสำลักได้ หรือว่าเป็นสารที่เป็นกรดด่างอย่างรุนแรง การทำให้อาเจียนก็ทำให้ย้อนกลับมาไหม้ข้างบนอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ทำกันนะครับ หรือว่าเป็นสารพวกน้ำมันระเหยได้ พวกนี้เขาก็จะไม่ทำให้อาเจียน เพราะว่าจะทำให้เด็กสำลักลงหลอดลมได้ พยายาม นำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดล้างท้องหรือว่าให้ยาระบายขับออกไปข้างล่างถ้าเป็นสัมผัสทางผิวหนังก็ต้องพยายามทำความสะอาดร่างกายถอดเสื้อผ้าอาบน้ำเช็ดตัวถ้าเป็นการสูดดมก็ต้องพยายามให้ระบายออกไป สารพิษออกไปให้มากที่สุดอยู่ในอากาศบริสุทธิ์แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน และอย่าลืมนำ สิ่งที่สงสัยว่าจะแพ้หรือว่า กินดื่มอะไรเข้าไปเนี่ยมาโรงพยาบาลด้วยเพื่อหมอจะรู้ว่ามันคืออะไรแล้วก็วิธีป้องกันก็คือเก็บของ เก็บวัตถุอันตรายวัตถุมีพิษออกให้พ้นเด็กใส่ตู้ล็อกกุญแจได้ยิ่งดี พยายาม เอาออกไปอยู่ห่างๆจากเด็กให้มากที่สุดอย่าอยู่ในภาชนะที่ทำให้เด็กสับสน เช่น อย่างตัวอย่างที่บอกน้ำยาปรับผ้านุ่มมันก็ควรจะอยู่ในขวดน้ำยาปรับผ้านุ่ม ไม่มาอยู่ในขวดน้ำซึ่งเด็กอาจจะสับสนได้ อาจจะเข้าใจผิดเพราะเด็กยังเล็ก
สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้รับฟังคำแนะนำดีๆจากคุณหมอไปเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับและขอบอกว่าในฐานะที่เราเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับโดยเฉพาะเป็นพ่อหนูเก่งที่สุดในโลกเนี่ยเราจะต้องใส่ใจดูแลแล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับในบ้านเนี่ยต้องดูให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นของใช้ของเก็บของมีคมหรือแม้กระทั่งสารเคมีต่างๆที่คุณพ่ออย่างเรามักจะเอามาใช้แบบนี้นะครับต้องเก็บให้เป็นที่เป็นทางล็อกให้ดีให้ห่างไกลจากมือของลูกๆของเราเพราะว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยแก้ไขยากแก้ไขไม่ได้นะครับฉะนั้นป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดเลยและวันนี้นะครับเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับมาเจอกันใหม่ได้กับรายการพ่อหนูเก่งที่สุดในโลกทางช่อง 7 แบบนี้นะครับเวลา 16:30 น.ทุกวันอังคารวันนี้ลาไปก่อน สวัสดี สวัสดีครับ ถ้าเกิดอันนี้ยังไม่ได้ อันนี้ใช้เป่าเลยเหรอ
อันตรายยังหลอกเลย
นี่ แห้งยัง มา
อะไรโอ้ย
ทำไมอะคะ เอาเครื่อง
ดูสิมือเป็นรอยหมดเลย
เดี๋ยวเอาเครื่องดูดฝุ่นดูดดีกว่า ช่วยกันไม่ได้ดูดมือนี่ดูดผ้านี่ อ่ะแล้วก็กลับไปสู่
สะอาดอย่างนี้เลย
ครับ
อ้อย
ใช่เขาถูกแล้วไงก็ป้าพูดครับไงป้าเป็นผู้ชายฮันนี่เป็นผู้หญิงพูดอะไรคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ป๊าป๊าไม่ใช่ผู้หญิง
ขอบคุณครับ
รักรักรักพ่อที่สุดเลยพ่อ
โอเค นั่งรอโอ้ยกว่าจะจบเรื่อง
เป็นที่หนึ่งในโลกรักรักพ่อที่สุดแล้วมากกว่าฟ้ามหาสมุทร
รักแม่รักด้วย
พ่อเก่งที่สุดในโลก